อาตมาภาพ พระครูประหลัด สุภชัยขันติโก เจ้าวาดวัดชาวเหนือ เจ้าคณะตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เป็นรองประธาน หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านไร่ วันนี้ ได้เป็นตัวแทนของ จังหวัด ราชบุรี ดำเนินการโดย ได้รับความ ร่วมไม้ร่วมมือจากสามส่วนด้วยกันนั่นก็คือ บ้าน วัดโรงเรียน ที่เราท่านทั้งหลายรู้จักในนามของบวร การดำเนินการ อบต.ให้ประสบความสำเร็จ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จากชาวบ้าน และก็ วัด ได้เป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน รวมถึง โรงเรียนหรือว่ารัฐบาลรวมถึงหน่วยหน่วยงานราชการที่ได้เข้ามาร่วมในการพัฒนา หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล บ้านไร่ให้ประสบความสำเร็จ ส่วนการมีส่วนร่วมในชุมชน ก็จะมีการประชุมมีการวางแผน มีการกำหนดงาน กำหนดวัตถุประสงค์กำหนดเป้าหมาย วิธีดำเนินการและพันธกิจทั้งแปดด้าน ไม่ว่าจะเป็น ศีลธรรมวัฒนธรรมเป็นต้น ตลอดจนถึงสัมมาชีพรวมถึงสามัคคีธรรม และอีกหลายๆพันธกิจ นะทั้งแปดด้านก็บูรณาการในการพัฒนาหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลของจังหวัดราชบุรี ส่วนการที่จะดำเนินงานนั้นให้ประสบความสำเร็จนั้น ต้องใช้หลักธรรมะในส่วนของ ความสามัคคี ความร่วมไม้ร่วมมือความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมุ่งประโยชน์แก่ ส่วนรวมหรือว่าหมู่บ้านประชาชน ถึงที่สุดก็คือประเทศชาติ นะการ ที่จะทำงาน หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลให้สำเร็จได้นั้น อาตมาภาพในฐานะเป็นตัวแทนของจังหวัดราชบุรี ได้นำญาติโยม ตำบลบ้านไร่และก็ ญาติโยมโดยทั่วไป มาจัดแสดง เป็นแนวทางในการดำเนินงาน หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลของจังหวัดราชบุรี หน่วยอบรมประชาชนจังหวัดราชบุรีนั้น เน้นหลักธรรม หรือว่าเน้นพันธกิจ สองพันธกิจด้วยกันเป็นจุดเด่น นะแต่ว่าทั้งแปดด้านพันธกิจทั้งแปดด้านนั้นก็คงดำเนินไป ส่วนจุดเด่นของจังหวัดราชบุรี เรื่องที่หนึ่งเน้นเรื่องของศีลธรรมวัฒนธรรม นะเรื่องที่สอง สู่นำศีลธรรมวัฒนธรรมนั้นนำสู่สัมมาชีพ นะถ้าเราจะทำให้หมู่บ้านเรามีความสุขมีความสงบมีความร่มเย็นนะต้อง นะชักชวนแนะนำและก็ส่งเสริมให้ประชาชนนั้นมีศีลธรรม และก็มีวัฒนธรรม เป็นตัวควบคู่เป็นการดำเนินการไปด้วย และนำสัมมาชีพ นะเพื่อประโยชน์สุขเมื่อประชาชนมีสัมมาชีพแล้วความสุขความสงบความที่จะไม่เบียดเบียนกันก็ไม่เกิดขึ้นจึงเน้นหลักธรรมสองอย่างนี้เป็นหลักสำคัญในการดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ของจังหวัดราชบุรี